สวัสดีครับทุกๆคนในบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับผม บรรยากาศนะครับดีๆพี่น้องเด้อช่วงเช้าๆพี่น้อง นะครับกะที่มาเบิ่งปลาอีกนะครับผม หลังฝนตกพี่น้องเบิ่งหญ้านะครับเป็นตะเกียวให้งัวดีๆนะครับ นี่กะอยู่หน้าสวนบริเวณหน้าสวนเฮานะครับผมตรงนี้ นี่นะครับ กะสิให้อาหารปลานะครับหลังจากบ่ได้ให้มาเป็นอาทิตย์แล้ว นะครับ กะเป็นหน้าสวนเฮานะครับผมพี่น้อง นะครับ ไผ่นะครับ มื้อนี้นะครับผมกะสิ ปลูกพวกพืชอายุสั้นพวกบักถั่ว บักอื้อ บักบวบนะครับ แล้วก็พืชที่ว่า ต้นไม้ที่ผมปลูก มื้อนั้นมันบ่เบิดพอดีฝนตกนะครับผม มื้อนั้นฝนตกปุ๊บแล้วก็เลยบ่ได้ปลูกต่อก็เหลืออยู่ประมาณเป็น100ต้นนะครับก็สิมีพวก ไอ้ต้นกานเกลาหรือต้นมันป่านะครับแล้วก็ต้นพญาเสือโคร่งแล้วก็จะเป็นพวก ไม้ประจำจังหวัดโคราชนะก็คือต้นสาทรนะครับผมเกือบ100ต้นนะครับเฉพาะสาทร แล้วก็อื่นๆคือเป็นบักพริก บักเขือนะครับผม แล้วก็ที่ปลูกบักแตงโมอ่อนนะครับในช่วงขี้ดินทรายทั้งพูนนะครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องผมสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในการ ปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่ามื้อนั้นมันฝนตก พอดีนะครับผมแม่มหน่อไม้พี่น้องเบิ่ง อันนี้นาสวนนะครับ ย่างเข้านาสวนสิพออาหารเลยนะครับตัวนี้ กำลังออกนะครับ <coughs> ในน้ำก็จะเป็นปลานะครับถ้าช่วงนี้เขาใส่เบ็ดนะครับที่ได้ปลาหลายนะครับผมพวกปลาดุกปลาคอนะครับส่วนมาก อันนี้ก็คือปลาในสวนเขาแล้วพี่น้องเด้อนะครับ ปลากะนี่แหละครับมันออกจากนี่นะครับที่ว่ามัน บืนขึ้นไปน้ำบริเวณปลาหยาปลายูนะครับผม นี่ แดดส่องแฮงพี่น้อง นี่ก็จะเป็นคิ้ว ไผ่นะครับผมหญ้า ต้องให้ยาวกว่านี้นะครับพอดี พอเขาตัดปุ๊บก็จะได้หอบไปให้งัวพร้อมนะครับผมตัวนี้ นี่งามดีนะครับผมหญ้าให้งัวอย่างดีเลยล่ะ <coughs> โดนๆเทื่อให้นะครับ พอต้มแล้วก็มีนะครับผมตัวนี้ ทั้งสองนะครับพวกต้นไม้นะครับผมก็ปลูกลง เรื่อยๆต้นยางนาต้นแดงต้นผักขี้เหล็ก นะครับขี้เหล็กกะยอดงามๆเริ่มยาวแล้วก็ต้องได้ตัดอีกนะครับ ไผ่กะเริ่มออกหน่อหลายแล้วนะครับ นี่ก็คือปลานะครับ ใส่เบ็ดกะนะครับ ส่วนมากก็สิถืกพวกปลาดุกปลาหยังล่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาค่อ เพราะว่าช่วงฝนตกบ่หันมันไปทั่วทีปทั่วแดนเลยนะครับ พวกปลา ปูปลานาน้ำเฮา ดินก็ยังซุ่มอยู่คือเก่านะครับเด้อ ช่วงนี้ กอบัวกอนี่น่าจะประมาณพร้อมสวน เพราะว่าผมเอาลงมาพร้อมสวน บ่แตกไปไสพี่น้อง มีนี่แหละ อยู่จังซี่แหละ <coughs> ผักติ้วนะครับพี่น้อง แคนะครับผม แคแดง ก็สิเป็น <coughs> ไอ้นั่นนะครับ สะเดาทวายนะครับผมพี่น้อง ออกสามฤดู นั่นครับ เห็นบ่ สะเดานะครับนั่น ปีนี้ลืมกินนะครับ ลืมว่ามีสะเดาอยู่หน้าสวนพี่น้อง นั่น มะขามนะครับ พะยูง อาหารการกินติดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิปลูกต้นไม้เลาะๆนี่อีกนะครับ นั่น มันขาดช่วงอยู่นั่น ช่วงนี้ แล้วก็สิเอามัดนี่แหละมาแทนพวกยูคา เอ้ย หยวก ไผ่เฮานำนะครับ น้อง นี่ บ้านสวนเฮา และบรรยากาศดีครับพี่น้อง <coughs> ย่างยากแล้วพี่น้อง หญ้าฮกแล้ว นี่เห็นบ่ นี่ไผ่ตัวนี้ถืก กำลังงาม ถืกไฟมันลามมานะครับ เรียบร้อยเลย ไผ่กอนั่นก็บักใหญ่นะพี่น้องเบิ่ง ก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่ามันได้คุมต้นไม้ที่เฮาที่สิปลูกนะครับ กอเดียวแต่ว่าออกตลอดทั้งปีนะครับ ไผ่กิมซุงเฮา หม่องใดอุดมสมบูรณ์สีมันสิ พวกสีพวกนี้มันสิแตกต่าง อันนั้นบักสีเขียวเข้มเลยนะครับตัวนั้น นี่แหละช่วงเช้าพี่น้องเด้อ ลมพัดคล้ายๆช่วงที่เข้าหน้าหนาวนะพี่น้อง ลมพัดเขาเอิ้นลมพัดว่อยๆมานะครับ เด็กน้อยแล่นวาวกันนะครับผม บรรยากาศก็ดีนะครับ พอดีเลยมื้อนี้ดินพอได้การอยู่ ผมก็สิปลูกต้นไม้นะครับ <coughs> ปลูกบ่แล้วมันคาใจเลยพี่น้องเด้อนะครับ เช้านี้ก็นะครับ ให้อาหารปลาพี่น้องเฮาเบิ่ง แล้วก็พุ้นละ ฝั่งพุ้นอีกนะครับเด้อ พุ้น ฝั่งพุ้นแล้วก็สิย่างไปบ่อกลางบ่อนั่นอีกนะครับ เพราะว่ามันบ่อข้างในมันสิเป็นพวกปลาตะเพียน มันออกลูกใหม่นะครับผม บรรยากาศดีๆนะครับสำหรับสวนไพฑูรย์นะครับ มีไผ่ล้อมรอบนะครับกันลม นี่ไผ่มันให้ฮ่มเงาให้ความเย็นนี่ลีนะพี่น้องเด้อเย็นนะครับ แล้วผมกำลังปลูกไม้ล้อมตอนนี้ก็ ผมพยายามจะเติมไม้ดอกที่ว่ามันหอมนะครับ บริเวณรอบๆกระท่อมนาผมเลยนะครับ ไอ้ไม้ไอ้หยังก็ไม้กันเกาบ่พี่น้องไม้ล้อมนะครับ ไม้มันป่าพี่น้องเพราะว่าดอกเขาสิหอมผมก็สิเอามาลง น้ำมันนี่แหละครับหน้าสวนมองได้พอลงได้ผมติดลงนะครับ เพื่อให้มันออกดอกแล้วมันสิส่งกลิ่นหอมเข้าไปในบ้านเฮานะครับ หรือว่าแขกไปไทมาพอได้กินเขาก็สิหอมหอมดอกอีหยังคือหอมแต่จังซี่นะพยายามที่ปลูกนี่แหละบริเวณรอบๆนะครับโดยรอบ หม่องที่เฮาอยู่อาศัยพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปทางพุ่นต่อนะไปทางพุ่นต่อเลยพี่น้องครับ อันนี้ก็คือจุดนะครับ บริเวณหน้าสวนเรานะครับ อันนี้ก็ ถนนหนทางเฮาไปในบ้านนะครับผม ยามใดบ่พี่น้องทางดำสิมานะครับ หัวผมก็ใส่หัวไม้ไผ่เอ้ย ไม้ปีกไม้นะครับผมปีกไม้ ตรงนี้ ใช้ปีกไม้นะครับแล้วก็ <coughs> ใส่ลวดหนาม5 เส้นนะครับท่านได้เอามาปรับปรุงอยู่หาลังอันก็ ตะปูมันหลุดนะครับนี่แต่ว่าไม้มันจะเป็นไม้พวกปีกไม้นะครับผมเอามาตัดแล้วก็นี่แหละ ใส่ลวดหนาม5 เส้นนะครับนี่เบิ่ง เพราะว่าก็เอาแบบตึงธรรมชาติที่สุดประตูหัวสวนกับบ่ทันได้มีอยู่พี่น้องเด้อ ปกติก็ต้องนะครับเฮ็ดประตูสวนพร้อมนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ด นะครับใส่งบหลายอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดประตูสวนเพราะว่ามันก็ต้อง สวยงามจักหน่อยเนาะประตูสวนนะครับ <coughs> เอาเสาต้นไม้ใหญ่นะครับพาดบนพี่น้องเด้อ ต้องมีปงมีป้ายไปพุ่นเด้ป้ายสวนเกษตรบ่แม่นว่าสิเฮ็ด ง่ายๆเด้อพี่น้อง แล้วก็มีหัวนะครับเป็น ไอ้นั่นเลื่อนพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวย่างมาทางนี้พี่น้องเด้อ หญ้าก็เริ่มงามต้นนี้ปักเป็นจังไดพี่น้องมันสิขึ้นบ่นี่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่นี่อันนั้นก็รู้สึกว่าสิขึ้นอยู่ปลูกหลายรอบแล้วไหม โอ้ยหญ้ามันพี่น้องนี่มันคือมันสั่นอยู่นะครับเด้อนี่มันสั่นอยู่ คือถ้ามันยาวปุ๊บเขาตัดหญ้านะครับนี่อันนี้ก็บ่ทันได้นะครับหญ้าให้งัวนะครับเขาเจ้าสิมาขอจากหญ้าให้ไปงัวนะครับผม บรรยากาศเฮานะครับผม หอยนะครับหอยเชอลุงเชอรี่มีเบิดนะครับตัวนี้ นี่ครับผม มะม่วงนะครับมะพร้าว บรรยากาศมันได้นะครับผมแล้วก็มีปลา <coughs> มึงพี่น้องเต็มเลย อันนี้ก็เวลาแขกไปไทมาผมก็หว่านเทื่อเดียวครับผม แล้วก็คัดเอาแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยบ่กินนะครับ แล้วก็ปล่อยคืน ก็เป็นปลานิลนะครับ ตัวนี้ ยาวไปพู้นครับ หญ้าตัดแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่ามันเฮาตัดดูแล้วมันก็ แล้วเฮาก็ตัดแป๊บเดียวเลยนะครับ ผมพยายามให้กระจายกระจายนะครับ เพราะว่าย้านปลากินบ่ทั่วถึงเนาะ โซนทางนั้นก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจ บักม่วง กล้วยนะครับ ทางนั้นเห็นบ่พี่น้อง เป็นอุโมงค์ไปแล้วนะครับผม ซึ่งบ่ฮ่ม บ่แดดจักเบิดมื้อนะครับ นี่เป็นไผ่ต้นนี้ก็เป็นไผ่ไอ้นั่นนะครับผม ไผ่อิหยังอะ ไผ่บ้านเนาะพี่น้อง ที่ว่าผมเอามาเฮ็ดหลักเป็ก ที่ว่ามันเกิดเอง ไผ่ต้นนี้บ่ได้ปลูกนะครับเด้อ มันเกิดเองนะครับ พอดีผมตัดเอามาเฮ็ดเป็นสมัยยุคผมเฮ็ดเกษตรแรกๆ ผมเอาตัดเอาท่อนมันมา ไอ้อันนั้นนะครับ เฮ็ดหลักท่อน้ำ PVC นะครับ มันก็เลยเกิดฮากเกิดหยัง มันก็เลยได้ต้นไผ่ต้นหนึ่งหน้าสวนนะครับ โดยที่บ่ต้องปลูก <coughs> พะยูงต้นแดงใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเด้อ ขี้เหล็กก็ต้องเอาลงนะครับ ขี้เหล็กให้มันใหญ่สูงบ่ได้นะครับผม เพราะอันนี้ต้นใหญ่คักอีหลี อ้าว แป๊มปลาพี่น้องเอ้ย คักอีหลี ตัวนะ ไป กิน ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว อีกสักครู่ก็จะมีข้าวนะครับผม ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ บนพื้นดินก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ผักขา ผักขี้เหล็ก อิหยังอีกอะ ไอ้กระเจียว แล้วก็ผักหวานนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้ กล้วย มะม่วงนะครับ อิหยังอีกอะ มะขามแปรติพี่น้อง หลายอย่างอยู่ นี่ข้างๆสิครับ บ่อึดบ่อยาก <coughs> เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ตามรอยนะครับ พ่อหลวงของเรานะครับ บ่มีจนพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้นะครับ บ่อึดแต่แนวกิน เฮามีพื้นที่ไร่สองไร่ เฮาก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อ บ่จำเป็นต้องมีที่หลาย แล้วก็บ่จำเป็นต้องมีเงินหลายนะครับ เฮ็ดน้อยๆเอา ซื้อต้นไม้นะ กล้าต้นละ 5 บาท 10 บาทนะครับ พอมีทุนมีฮอน เฮาก็มีทุนจักหมื่นสองหมื่น เฮาก็ขุดท่งขุดสาไป เฮ็ดไปนะพี่น้อง เฮ็ดต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ มันสิลงทุนหลายแต่ช่วงแรกนะครับ พวกน้ำบาดาล ถ้าผู้ใดใช้โซลาร์เซลล์ก็โซลาร์เซลล์ขุดสระจั่งซี้แหละครับ ครับ ต้นทุนอาจสิแสนสองแสนจั่งซี้นะครับผม แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มีก็ต้องอาศัยธรรมชาติไปก่อนนะครับ เฮ็ดเกษตร ทุกอย่างต้องลงทุนเบิดแหละพี่น้องเด้อ บ่ว่าแต่สิปลูกสร้างบ้านสร้างกระท่อมฮงกระท่อมนา เบิดนั่นแหละ ถังต่อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ก็รู้สึกว่าหนาแล้วนะครับ ต้องเอาออกนะครับ แล้วอีกจักหน่อยนะครับ พวกหน่อพวกหยังมันก็สิออกมาเต็มเลยนะครับ อันนี้คือขุดหลุมปลูกเลยนะครับนี่ ขุดหลุมปลูกเลยประมาณจัก 2 ปีได้นะครับ พยายามอย่าให้มันนะครับ ไปกอใหญ่นะครับเด้อ ปลาซิว หาปลาซิวปลาอีเดือดเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ก็ที่เป็นไฟนะครับ หน้าสวนเฮานะครับ จานบินนะครับ ตัวนี้มันถืกแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็เอาเสาไผ่เฮานี่แหละ เสาไผ่ พวกเสาไผ่กิมซุงเฮานี่แหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่มันก็สิแสงสว่าง มีอยู่สองหลอดสามหลอดนะครับ หน้าสวน เพราะว่าไผ่มันนี่มันได้โดนนะครับ เปิดปลาอีเดือดพี่น้อง หลายคักหลายแน่ อิ่มแล้วบ่ เหรอ อันนั้นก็บักขามเทศ เกิดเองนะครับ บ่รู้ว่ามันสิเป็นหวานหรือบ่หวาน ถ้าบ่หวานสิเอาออกนะครับ พู้นครับ จะเป็นหนองพู้นมาที่นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไถหม่องนี้นะครับเด้อ แต่ว่าอันนี้มันยังซุ่มอยู่ สิไปไถปลูกทั้งพุ้น ซ้ำมันซุ่ม ไอ้มันแห้งคักกว่านี้ ช่วงเช้านะครับ เราจะปลูกต้นไม้รอช่วงบ่ายๆ หรือช่วงยามแลงยังมาเอานี่นะครับ หม่องนี้สามารถปลูกพวกบักฮุ่งบักหยังได้เลยครับเด้อ พุ้นนะ ต้นบักฮุ่งต้นนั้น นี่พิสูจน์ได้เลยนะครับ พวกบักฮุ่งก็ยังว่า คิดว่าสิปลูกบักฮุ่งเสริม พอปลูกพวกบักพริกบักหยัง แต่ผมคิดว่าผมอยากปลูกบักฮุ่งเพิ่มจัก 100 เป็น 100 ต้นแล้วครับ ลอง 100 ต้นเลย อ้อมสระ แหม ยอดอันนี้ไหม โอ้ เบิ่งโผล่พี่เวขึ้นอีกแล้ว คราวเดียว โอ้ย ตาย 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 เริ่มเป็นป่าดงดิบแล้วพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง กักก็อีหยังเด้อเดี๋ยวนี้ เอา มากินเงี้ยสัว อิ่มไป เอาละ ตำนั่นละ กินสองรอบแล้ว ปีหน้าพี่น้องสิบ่เห็นโล่งจั่งซี้นะครับเด้อ บ่ปีหน้าดอกครับ ประมาณปลายปี ปลายปีนี้แหละครับ บ่ปีหน้าดอก ปลายปีนี้นะครับ พะยูงขึ้นแท้ มื้อนี้ก็สิมาเอาต้นที่ได้ต้นมันล้มขึ้น หั้นเห็นบ่ เพราะว่าแวะขึ้นแล้วนะครับ พะยูงมันใหญ่เร็ว ต้นสันกระโดกระเดขึ้นแล้วนะครับ เพราะมันเบิดฝน ปลายปีพี่น้องเห็นความแตกต่างเลยนะครับ อีกบ่เกินนี่ละ ปลายปีนะครับ มันสิมีความร่มรื่นขึ้นมานะครับ ของเฮานะครับผม บ่เกินปลายปีนะครับ พี่น้องเห็นความแตกต่าง ผมสิพยายามอัปเดตนะครับ ต้นขึ้นเบิดแล้วครับ แข็งกระโดกระเดแล้วนะครับ พยายามซื้อต้นไม้นะครับ ซื้อต้นไม้ ถ้าเป็นต้นพะยูงให้ซื้อต้นราคาจัก 5 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาต้นสูงมันมานะครับ มันอ่อนนะครับ นี่คืออย่างผมเอาต้น 5 บาทมานะครับ นี่ ยางนาคือกัน ผมเอาต้น 10 บาทนะครับ ต้นยางนา แต่ว่าจะ 10 บาทมันก็สูงนะครับ แต่ว่าบางหม่องเนาะ แต่ละพื้นที่ผมก็บ่แน่ใจ เพราะว่าผมไปซื้อ 10 บาทมันได้ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าหม่องอื่น ถ้าเพิ่นไปรับมาอีกทอดหนึ่งมันอาจจะได้ต้น 10 บาท ต้นส่ำนี้นะครับ นี่ นั่นแหละพี่น้อง นี่ แต่ของเฮานะครับ มันได้ต้นใหญ่อยู่ นี่ ต้องได้มาเหยียบพี่น้อง มันเอ็นนะครับ พยายามให้มันตั้งตรง อันนี้ก็เป็น มันไข่ไปบุพี่น้อง อันนั้นผมพยายามให้มันไข่ ต้นไอ้นั่น ไอ้ปลาตะเพียนเฮานะครับ ทางนี้ก็สิเป็นพะยูงนะครับพี่น้องเด้อ เห็นบ่ รุ่นพี่เขานะครับ เขาขึ้น เบิ่งแล้วก็เบิ่งสวยงามดีนะครับ นี่ เขาขึ้นนะครับ เห็นบ่ มันสิสวยงามเป็นธรรมชาติอีหลีนะครับ นี่ รุ่นพี่เขา รุ่นน้องเขา มันนำทันกันครับผม มันนำกันทันเบิดนะครับ นี่ แหม ปลาตะเพียนข่อยไปทางไหน คือว่ามากินอาหารนี่เนาะ อันนี้เอาแม่มันนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันออกลูกผมก็ต้องเอาหว่านเอาแม่เขาออกนะครับ เอาแม่ออกไปปล่อยทางพู้นนะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆทางพู้นนะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่งลูกเขาก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวมันก็มาพี่น้อง เห็นบ่ ยุบยับยุบยับมาแล้ว <coughs> อันนี้ก็น้ำเพิ่มหลายนะครับผม ส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วครับผม นี่ อีกจักหน่อยมีแต่สิได้ปล่อยออกแล้วครับ นี่ เพราะว่ามันสิล้นนะครับ แต่ว่าท่อเฮามีเบิดแล้วครับผม ท่อออก ท่อเข้า นี่ท่อเข้า น้ำเข้าพี่น้องเด้อ ท่อน้ำเข้า ท่อน้ำออกไปไฮ่นา แต่ไฮ่นานั่นบ่ทันได้มีท่อนะครับ ต้องฝังท่อตัวนั้น ไข่ น่าจะไข่แล้วมั้งพี่น้อง เป็นบางตัวนะครับ พวกปลาตะเพียนใหญ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง มื้อนั้นผมก็หว่านไปให้ผู้เฒ่ากินไข่เต็มท้องเลยนะครับ เอาไปนึ่งใส่ผักนะครับ แซ่บ ตำ ถ้าเฮาบ่ตำแจ่วพริกสด เฮาก็คนแจ่วตาแดงนะครับผมพี่น้อง ไทยโคราชอย่างมักนะครับเด้อ แจ่วตาแดง นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าสวนไพฑูรย์นะครับ เห็ดก็มีนะครับผม เห็ดตีนแฮดนะครับ นี่เห็นบ่ หากินได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังฝนตกนะครับ แดดออกนะครับ บัดทีนี้มันก็เกิดอุณหภูมิร้อนอบอ้าวนะครับ ทำให้เห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดออก เห็ดยูคานะครับ หลายนะครับพี่น้อง เขาเจ้าไปเก็บเห็ดหลายเลยล่ะ พวกเห็ดต่างๆนะครับ ที่เพิ่นพากันไปเก็บ เพราะว่ามันหลังฝนตกยังไงเห็ดก็ออกนะครับ เพราะมันเกิดความร้อน ความอบอ้าว มันก็เกิดเชื้อรา มันก็กลายเป็นเห็ดแล้วนะครับ แม่ม ปลา เดี๋ยวพี่น้องนะครับ คอยแต่เบิ่งความแตกต่างอีกบ่กี่เดือนครับพี่น้อง พะยูงผม รับรองครับ มันสิร่มรื่นเบิดเลยนะครับผม ผมกล้าเว้าเลย เพราะว่าสวนเฮามันร่มรื่นเบิดนะครับ จากการปลูกของเฮานะครับ นี่ นะครับ แต่เอฟซีท่านใดนะครับ ที่มาเที่ยวก็แจ้งล่วงหน้านำแม่นเด้อครับเด้อ นะครับ ปลาบ่อึดกินพี่น้อง มาโลด ผมสิบ่ต้มปลาก็ย่างปลาละสู่กินนะ พี่หน่อไม้ก็มีพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็สิได้ อีกจักหน่อยก็สิ ถ้าผู้ใดมายามก็สิได้หน่อไม้นะครับ เป็นของฝาก หญ้าแพงโกลาพี่น้อง เอามาปลูกหน่อยๆเบิ่ง ยังเหลืออยู่ แพงโกลานี่ เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ แพงโกลานะครับ <coughs> แล้วก็บ่อนั่นพี่น้องเด้อ บ่อข้างบ้านเฮา หญ้าก็เริ่มฮกแล้วล่ะ มันฝนตกเนาะ นี่ก็สิไปฮับไอ้พวกไอ้คนงานนะครับผม มาปลูกมีไอ้ผักนะครับผม โอ้ ต้นนี่ครับ ปลูกต้นกันเก่า แล้วที่ปลูกลงอีกนะครับ ปลูกอีกหลายอยู่ <coughs> กล้วยนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ ก็คือมีแต่อาหารนะครับ หลักๆนะครับ พวกตะไคร้ทุกอย่าง มะละกอนะครับ ไผ่ กล้วย มะม่วง แล้วก็แซมด้วยต้นไม้เศรษฐกิจนะครับผม ต้นยางนาผม ใหญ่เร็วคักอีหลี รอบ แล้วก็ปลูกต้นไม้รอบเพิ่มอีก แล้วก็สิปลูกเพิ่มอีกนะพี่น้อง อันนี้ก็โดนๆให้นะครับเด้อ ให้เขาหากินผักกินหมี่กินหญ้าอยู่นำหมู่นี่แหละ ก็ส่วนมากก็สิเป็นกล้วยนะครับ กล้วยมันย่อยสลายเนาะ พวกปลาก็ให้พวกปลา มันหาอยู่หากินของมันไป เฮาสิบ่เน้นให้อาหารหลายนะครับ แค่ว่าให้เป็นอาหารเสริมนะครับ ให้เขาเสริมเรื่อยๆซื่อนะครับ รู้สึกว่าประมาณเป็นอาทิตย์แล้วเด้อนี่ บ่ทันได้ให้มันอยู่นี่ นี่เพิ่งได้ให้นะครับ แต่ส่วนข้างหลังนั่น ผมเฮ็ดเป็นคอก เฮ็ดเป็นไอ้ล้อมใบเอ็นกล้วยเนาะ สองจุดนะครับ ให้ลูกน้องเฮ็ด เสร็จแล้วเฮาก็พวกปลาน้อยนะครับ เข้าไปกินเต็มเลย เข้าไปกัดกินนะครับ โดยที่บ่ต้องให้อาหาร มันจะได้กินเป็นปลาธรรมชาตินะครับ ที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเฮาก็สิบ่ได้เน้นว่าเอาไปขายเอาไปหยัง เน้นเอาไว้บริโภคเจ้าของมากกว่านะครับ อันนี้ก็หลายนะครับผม ปลาตะเพียนตัวส่ำอิหยังนี่ นะครับ ธรรมชาติของเฮา บ่อึดแต่แนวกินพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ สวยงามอีหลีนะครับ นี่ สุดยอดมากนะครับ ฝั่งพุ้นก็เป็นที่อยู่อาศัยมีส่ำนั้นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ เอฟซีขอมา สิถ่ายเบิ่ง <laughs> แต่สิฮกแหน่จักหน่อย เดี๋ยวสิเก็บเมี้ยนเก็บกวาดดีๆดอกนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ที่เข้าไปในบ้านนะครับ ไปหับเพิ่นมาปลูกบัก ไอ้อิหยังอะ หลายๆอย่างพี่น้องเด้อ หลายอย่างเติบนะครับ บักแตงโมอ่อน บักถั่ว บักพริกนะครับ มื้อนี้ปลูกเบิดมื้อนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นปลานะครับ ปลาที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับ บริโภคเองเลยครับผม สวัสดีครับ